คนฟอกไตแล้วกินโปรตีนอะไรได้บ้าง อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ผู้ใดที่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างให้ดูดี สวยงามขึ้น หรืออยากจะมีใบหน้าที่ไร้ฝ้ากระจุดด่างดำ แก้ปัญหาเรื่องผมร่วง ผมบางหัวล้านเชิญท่านเอานิ้วแตะที่หน้าจอโทรศัพท์ในรูกลมๆที่มีรูปอาจารย์นะครับ จากนั้นนะครับจะพาท่านข้ามไปอีกในหน้าหนึ่งนะครับ ในหน้านั้นนะครับให้สังเกตลงมานะครับ ด้านล่างบรรทัดที่ 4 ใช้นิ้วจิ้มอีกทีหนึ่งนะครับ อาจารย์มีข้อมูลและก็รายละเอียดเตรียมมอบให้กับท่านนะครับสำหรับนะครับ คนที่ฟอกไตแล้วนะครับ ก็ต้องกินโปรตีนนะครับสำหรับโปรตีนที่คนที่ฟอกไตแล้วนะครับ สามารถจะกินได้นะครับ นั่นก็คือโปรตีนที่มีไขมันต่ำนะครับ เช่นนะครับ เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อกไก่ เนื้อหมูสันใน ไข่ขาวนะครับ เนื้อปลา เนื้อปู เนื้อกุ้ง พวกนี้นะครับให้กินนะครับอยู่ในประมาณนะครับ 3 กล่องไม้ขีดไฟขนาดเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นปริมาณที่อาจารย์กะออกมานะครับ พอเข้าใจตรงกันนะครับสำหรับสิ่งที่จะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ นั่นก็คือไข่แดง อาหารแปรรูปต่างๆนะครับ มีกุนเชียง หมูยอ หมูหยอง แฮม ไส้กรอก แหนม พวกนี้นะครับจะมีนะครับสารปรุงรสนะครับ อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ เช่นน้ำปรุงต่างๆนะครับ น้ำปลาซีอิ๊วพวกนี้นะครับ มันจะทำให้ไตทำงานหนัก นอกจากนี้นะครับ ควรหลีกเลี่ยงนมทุกชนิดเลยนะครับ และโปรตีนจากถั่วเหลืองนะครับ เต้าหู้ ฟองเต้าหู้ คนเป็นนะครับโรคไตนี่ทรมานมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพวกเราต้องรักษาไตดีๆนะครับ อย่าเป็นนะครับทรมานจริงๆนะครับ แต่โปรตีนเราก็ต้องกินนะครับ ถ้าเราไม่กินนะครับ ร่างกายของเรานะครับ เวลาฟอกเลือดนะครับ มันก็จะถูกนะครับสลายกล้ามเนื้อออกไปนะครับ ถ้าไม่กินโปรตีนนะครับ เราก็จะเป็นโรคกล้ามเนื้อลีบตามมาอีกนะครับ ก็จะยิ่งยุ่งกันใหญ่นะครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ช่วยอาจารย์กดหัวใจ คอมเมนต์มาถามได้นะครับ และนะครับกดติดตามไว้แชร์ออกไปเป็นบุญนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ